แต่แน่สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักการดูดวงของช่อง Nomsweet Tarot นะคะ มาอีกแล้ว <laughs> หายไปแล้วก็มาพยายามจะทำ คลิปมาโอ้ยอย่างงอนกันนะคะ วันนี้ Pick a Card ในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณและคำพรที่คุณจะได้รับ การอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading คือการอ่านแบบโดยรวมทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็แล้วแต่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณการกดไลค์ การกด subscribe การกดแชร์ให้กับแม่ค่ะ สิ่งสำคัญเลยหากใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ nomsweetwitch ห้าหกสามห้าหก ค่ะ และหากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หน่อยนะคะโห ต้องบอกว่า พยายามปลีกตัวมานะคะปลีกเวลามาทำคลิปนะ บอกเลยว่างานที่บ้านยุ่งมากๆเลยนะคะ วันนี้มีไพ่ทั้งหมดสี่กองให้เลือกเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา กองแรกนะคะ คือกองน้องมิลเลอร์ค่ะ กองที่สองนะคะ คือกองน้องโกค่ะ กองที่สามนะคะก็คือคุณคิปเปอร์ค่ะ กองที่สี่นะคะก็คือกองน้องเอพริลค่ะ เลือกทั้งหมดสี่กองนะคะ เลือกไพ่ที่ดึงดูดคุณมากที่สุดทำสมาธิหลับตานะคะ เมื่อลืมตาแล้วกองไหนที่ดึงดูดคุณมากกองนั้นคือกองของคุณค่ะ กองน้องมิลเลอร์ กองน้องโกลกองน้องคิปเปอร์ และก็กองน้องเอพริลนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ กองแรกกองน้องมิลเลอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณคือใครนะคะ อันนี้จะเปิดไพ่แบบ general เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีมากมายเลย แต่ก็จะเปิดดูแบบว่าโอเคแบบเหมือนกับว่าท่านดูแลคุณอยู่นะคะ อาจจะไม่ตรงหรือตรงยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ แล้วคำพรที่คุณจะได้รับนะคะ มาค่ะ ขอเป็นตัวแทนคนที่เลือกกองน้องอ่ามิลเลอร์ค่ะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่คือใครคะ ว่าเป็น Ace of Pentacles ค่ะ เป็น Two of Wands นะคะ เป็น The Hermit อืม Five of Pentacles King of Cups สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณนะคะ ขอดูไพ่ตัวเลขเพิ่มเติมค่ะ ไพ่หกเขียวค่ะ อ่ามองตรงนี้เนาะ หกเขียวเก้าขาว และเป็นไพ่สองขาวว้าว อ๋อต้องบอกแบบนี้เนาะว่าคุณคนที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุดินพฤษภกับมังกร ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน มีพลังงานของคนเกิดวันอังคารพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์ ด้วยคำว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนมีเซนส์หรือในลักษณะสัมผัส ในคำว่าเคยอาอาจจะเป็นนิมิต หรือมีความเรียกว่า sixth sense แบบลางๆอะค่ะเหมือนกับเรารู้ว่าตรงไหนดีตรงไหนไม่ดี แล้วก็คุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเป็นโลกส่วนตัวสูง มีความไม่ได้มั่นใจในตัวเองมากนัก เป็นคนที่มีแผนหนึ่งแผน B แผน A แผน C แผน Z อยู่ตลอดเวลา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่ค่ะ คือหนึ่งเลยพ่อแก่นะคะครูบาอาจารย์ปู่ฤาษีต่างๆ รวมไปถึงในลักษณะผู้ชายที่เป็นอ่าเรียกว่ากษัตริย์อาจจะรัชกาลที่ห้านะคะ หรือแม้กระทั่งกรมหลวงชุมพร หากใครนะคะบูชาสายอ่าเทพเจ้ากรีกก็อาจจะเป็นโพไซดอน อาจจะเป็นที่เกี่ยวข้องกับเทพต่างเทพอ่าเทพท้องถิ่น เทพพื้นเมืองนะคะรวมไปถึงเจ้าพ่อกวนอูด้วยเพราะว่าใด ๆ แล้วอะค่ะคุณลูกไพ่เก้าขาวไพ่หกเขียวไพ่สองเนี่ยมันบ่งบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี้ยคือครูบาอาจารย์หรือเกจิอาจารย์ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนคุณเคยไปถูกฝากเป็นลูก ฝากเป็นในลักษณะลูกหลานของท่าน หรือคุณไปมีการฝากเนื้อฝากตัว มีการไปร้องขอด้วยนิสัยของคุณคุณชอบร้องขอในลักษณะอ้อนวอนนะคะแบบว่าช่วยลูกด้วยเถิดลูกไม่รู้ว่าจะขออะไร แต่สิ่งที่ลูกนั้นกำลังจะทำสิ่งที่ลูกนั้นกำลังจะเป็นขอให้ประสบความสำเร็จ สิ่งหนึ่งแล้วค่ะไพ่แปดเหรียญมันยังบ่งบอกถึงในเรื่องของกงล้อวัฏจักรของคุณ คุณอาจจะเคย มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้อง กับท่านในอดีตชาติ หรืออารมณ์ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องเช่นหยุดพ่อแม่คุณไหว้คุณก็เลยไหว้ตาม รวมไปถึงในลักษณะอาจจะมีการเรียกว่าเหมือนเห็นแล้วชอบ เห็นแล้วรู้สึกถูกชะตา เห็นแล้วรู้สึกถูกจริตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นนะคะแต่ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาเนี่ยบางครั้งอะค่ะคุณก็มีความ มีเซนส์ที่ต้องบอกว่า คิดไปเองหรือเปล่าคุณคุณจะรู้สึกว่าคุณคิดเองหรือเปล่าที่คุณได้ยินเสียงเหล่านั้นแต่จริงๆคุณไม่ได้คิดไปเองนะคะเพราะว่าไพ่ The Hermit ขึ้นมาชัดเจนมากทีนี้คำพรที่เขาอ่าที่ท่านจะให้คุณคืออะไร หนึ่งเลยนะคะในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการงานเร็วๆนี้คุณอาจจะไปขอเขาในเรื่องของงานเรื่องของคดีความหรือเปลี่ยนชีวิตพลิกร้ายให้กลายเป็นดี The Wheel of Fortune แล้วก็ท่านจะให้คุณในเรื่องงานนะคะไพ่เก้าไพ่หกไพ่สองยังบ่งบอกถึงในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับพระแม่ธรณีก็ได้ค่ะรวมไปถึงเทพกษัตริย์ท้องเมืองต่างๆเนี่ยบอกเลยว่ารวมอ่าแล้วก็ศาลหลักเมืองบอกเลยว่าเนี่ยท่านจะให้คุณในเรื่องของงานในเรื่องของเงินในเรื่องของความเป็นปึกแผ่นแต่คุณยังไม่สามารถขอโชคกับท่านได้นะคะแต่ขอให้คุณมีเงินเพิ่มหรือในลักษณะมีเรียกว่ามีงานที่ดีมีเจ้านายที่ดีเจ้านายเมตตาเอ็นดูอย่างเงี้ยคุณสามารถจะขอได้ค่ะหนึ่งดาบหมายถึงการร้องขอที่จะต้องปฏิบัติหรือจะต้องเหนื่อยไม่ใช่แบบว่าได้พรมาแบบสบายๆเช่นคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนความคิดหรืออาจจะลักษณะเวลาถ้าคุณของานดีคุณก็ต้องขยันมากขึ้นหรือแม้กระทั่งคุณขอเรื่องเงินเสริมเงินเพิ่มคุณก็ต้องอาจจะเป็นลักษณะของการเล่นหุ้น หรืออารมณ์ที่เรียกว่าไปทำงานเพิ่มนะคะบอกเลยว่ามันเป็นพรที่แลกมากับความสามารถของคุณนะคะเพราะว่า The Wheel of Fortune Justice แล้วก็ Knight of Swords มันเป็นอารมณ์ที่ว่าอ่าเมื่อขอพรแล้วจะต้องลงมือกระทำอ่ายังหมายถึงในเรื่องของพระพิคเนศด้วยเพราะพระเลขหกพระพิคเนศก็มานะคะสำหรับกองนี้ค่ะเอาง่ายๆเลยก็คือหนึ่งเลยในเรื่องของเกจิอาจารย์นะคะพระองค์พระพิคเนศวรกษัตริย์ต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของเทพท้องถิ่นนะคะอ่าคุ้มครองคุณอยู่ค่ะขอพรนะคะคุณได้คำพรเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานจากร้ายให้กลายเป็นดีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองดวงชะตาต่างๆนะคะบางคนก็เพิ่งไปกราบไหว้มาหยกๆเองนะคะหรือในลักษณะไปแก้บนไปทำพลังงานตัวเองให้ดีขึ้นนะคะอย่าลืมว่าพรของคุณจะต้องลงมือกระทำแล้วถึงจะเป็นจริงนะคะสำหรับคนที่เลือกกองน้องมิลเลอร์ค่ะ กองที่สองค่ะกองน้องโกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไหนที่คุ้มครองคุณอยู่และคำพรของคุณที่จะได้รับจากท่านคืออะไร ขอเป็นตัวแทน คนที่เลือกกองน้องโกด้วยค่ะ ใบแรกเป็นไพ่หกเหรียญนะคะ Three of Swords ค่ะ The Sun ว้าว Three of Pentacles คุณยกไหว้เยอะเหมือนกันนะ Seven of Swords คุณแบบว่าไปที่ไหนก็ยกมือไหว้ผ่านที่ไหนก็ยกมือไหว้ค่ะแล้วก็อ่าไพ่ตัวเลขนะคะ บอกเลยว่าเป็นพาหุวัฒพาหุวัฒนธรรมมากๆเลยบางคนที่ไหว้เยอะแยะอะไรดีก็ไหว้ค่ะแปดเห็นไหมไพ่เลขแปดขึ้นมาเลยค่ะ ไพ่เลขหนึ่งค่ะ แล้วก็ห้าโอ้โห คุณมีตั้งแต่อ่ะเรียกว่าครูบาอาจารย์สายต่างๆรวมไปถึงในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับปู่ย่าตายายวิญญาณบรรพบุรุษ อ่าเรามาดูกันก่อนว่าคนที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมวันอาทิตย์จันทร์อังคารเสาร์นะคะ สิ่งหนึ่งเลยคุณเป็นคนที่ชอบไหว้หรือชอบทำบุญนะคะไพ่หกเหรียญนะคะไม่ใช่ทำบุญเกี่ยวข้องกับเข้าวัดนะแต่อาจจะเป็นทำบุญการบริจาคการ support ช่วยเหลือองค์กรต่างๆสามไม้เท้าค่ะที่ผ่านมาคุณอาจจะเพิ่งกลับมาจากการบูชาหรือการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนไกลหรือได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไว้ครอบครองนะคะสามเหรียญขึ้นมาค่ะกับเจ็ดไม้เท้าขึ้นมาช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของเงิน ในเรื่องของงานในเรื่องของสัมมาอาชีพที่คุณมีอยู่แล้วก็คุณอาจจะขอพรโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่ค่ะเป็นไพ่ The Sun หนึ่งเลยหนึ่งหนึ่งเลยนะคะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยกราบไหว้มานานแล้วเช่นพระแม่อุมาเทวีแต่แม่มองเห็นเนี่ยไพ่ The Sun เนี่ยคือเด็กถืออ่าเด็กเด็กขี่ม้าบางคนอาจจะกราบไหว้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์กุมารทองนะคะหรือแม้กระทั่งบางคนเล่นสายพรายนะคะหรือแม้กระทั่งอ่าที่เกี่ยวข้องกับอ่า เหมือนเหมือนกับถ้าภาษาจีนคือทีกงทีมาเจ้าที่เจ้าทางกับไหว้ฟ้าดินกับไหว้เยอะแยะมากมายรวมไปถึงมีมีพลังงานของที่แม่มองเห็นหรือคือเจ้าแม่สร้อยดอกหมากพญานาคแล้วก็อาจจะมีครูบาอาจารย์ที่แดนไกลบางคนกลับไหว้ครูบาอาจารย์โนรานะคะบางคนกลับไหว้ครูบาอาจารย์ทางอีสานทางทางเหนือก็ได้ค่ะทีนี้ไพ่สามเหรียญกับไพ่เจ็ดไม้เท้าไพ่ห้าขึ้นมาคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเซนส์การติดต่อฝันแม่นวาจาศักดิ์สิทธิ์ไพ่หนึ่งขาวยังหมายถึงมีวิญญาณดีๆตามคุณอยู่ อ่าแล้วก็บางคนกลับไหว้ครุฑพญานาคเนาะตามที่แม่ได้พูดไปแล้วตอนนี้มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์มากๆเลยค่ะที่คุ้มครองคุณเพราะว่าคุณเป็นคนไปลามาไหว้เห็นอะไรก็ยกมือไหว้เห็นอะไรก็เคารพศรัทธาด้วยความจริงใจค่ะแต่สิ่งที่คุณควรจะขอพรนะคะก็คือเรื่องงานเรื่องเงินนะคะแล้วก็ใดๆแล้วค่ะมันมีไพ่ขยายดวง Seven of Pentacles บางคนได้ กราบไหว้นางไม้กราบไหว้นางตะเคียนกราบไหว้วิญญาณต่างๆวิญญาณอาศาลวัดโบสถ์บางคนกราบไหว้เทพีที่เกี่ยวข้องกับทางโลกวิญญาณ เทพีหรือเทวะที่เกี่ยวข้องกับทางโลกวิญญาณนะคะไม่ใช่แค่ในเรื่องที่คนอื่นเขาไหว้กันคุณมีสปิริตคุ้มครองคุณมีแบบสปิริตสายต่างๆคุ้มคุ้มครองบางคนไม่ใช่แค่แบบมูเตลูสายฮินดูทาง witch หรือทางแบบว่ากรีก ทางจีนคุณก็เอาหมดเลยนะบอกเลยว่าครบเครื่องแล้วก็มีเครื่องรางของขลังเพราะแปดคือเครื่องรางของขลังนะคะคอยดูแลคุ้มครองคุณอยู่นะคะทีนี้คำพรที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น King of Cups เสน่ห์เมตตา เดินทางไปที่ไหนปลอดภัย เดินทางไปที่ไหนมีแต่คนรักคนชอบ คุณจะได้รับความเมตตาความอนุเคราะห์จากเขาเหล่านั้น คุณมีเสน่ห์บางคนไหว้กราบไหว้สีผึ้งเลยนะเยอะมากกองนี้ไพ่หกถ้วยขึ้นมาเนี่ยคือเมตตาเอ็นดู คุณจะได้รับคำพรคือเมตตาเอ็นดู ไปที่ไหนมีแต่คนรัก ไปที่ไหนจะไม่มีคนเกลียดนะคะ แต่จำเอาไว้ว่ามีแต่คนรักแต่ไม่ได้เชิงในลักษณะของความรัก แต่เป็นคนที่เมตตาเอ็นดูให้โอกาสคุณอย่าเพิ่งไปขอพรความรัก เพราะว่าขอทีไรมักจะไม่สมหวังนะคะ ให้ขอพรในเรื่องขอให้มีคนเมตตา ขอให้มีเสน่ห์ ขอให้เจ้านายรัก ขอให้มีคนเอาเงินมาให้อย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าขอความรักแท้ยังเหนื่อยอยู่ ยังไม่ใช่ดวงของคุณในช่วงนี้นะคะ ขอพรงาน ขอพรเงินได้ แล้วก็แม่เสริมคือไปทำบุญโรงศพ ไปทำบุญที่เกี่ยวข้องกับทางโลกวิญญาณ อุทิศบุญให้แก่สัมภเวสีภูตผีไม่มีญาติหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะพลังงานหนึ่งขาวคือพลังงานบรรพบุรุษ เพราะฉะนั้นบรรพบุรุษคุ้มครองคุณอ่าสปิริตในเรื่องสปิริตจิตวิญญาณเครื่องรางของขลังคุ้มครองคุณอยู่ แล้วก็มีครูบาอาจารย์หลายๆสายที่คุ้มครองคุณอยู่นะคะ อันนี้มันไม่เจาะจงเพราะว่าคุณมีพลังงานเหมือน จะเรียกว่าพลังงาน universe ก็ได้เป็นเป็นจักรวาลที่คุณไหว้ได้หมดแล้วเขาก็คุ้มครองคุณอยู่ แต่เน้นๆเลยนะสปิริตพญานาค กุมารเครื่องรางที่คุณพกคุ้มครองคุณอยู่ค่ะ โอเคค่ะ กองที่สามนะคะ ก็คือกองน้องคิปเปอร์หรือคุณคิปเปอร์ค่ะ แม่เลือกกองคิปเปอร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนคนที่เลือกกองคิปเปอร์ค่ะ ขอดูหน่อยค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไหนคุ้มครองคุณอยู่นะคะ โอ้โห ใบแรกคือ The World อ่ะ อันนี้ก็พาหุวัฒนธรรมนะคะ ไหว้เยอะ เก้าเหรียญค่ะ โอ้ Three of Pentacles คุณขอเรื่องเงินโชคลาภนะคะ Five of Pentacles มีเซนส์อีกต่างหาก และเป็นไพ่ Two of Swords คุณมีคำพูด มีปิยวาจา ที่ดีในเรื่องของการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะ คนที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมมีพลังงานของอ่า เมษกรกฎแล้วก็มีน คนที่เกิดวันพฤหัสอังคารเสาร์ศุกร์ คุณเป็นคนที่มีหนึ่งเลยเนาะจากหน้าไพ่เลยคือคุณมีเทพีคุ้มครอง อาจจะเป็นเจ้าแม่กาลี พระแม่ลักษมีนะคะแล้วก็อาจจะมีในลักษณะของสายสปิริตจิตวิญญาณต่างๆนะคะ เป็นตายายนะคะ บางคนไหว้อย่างคุณแม่เนี่ยเอายกตัวอย่างคุณแม่ไหว้พรานบุญ บางคนก็อาจจะเป็นแบบว่าเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นท้องถิ่น เช่นย่าโมนะคะ ใครอยู่โคราชก็ย่าโมอะไรอย่างเงี้ยใครอยู่จังหวัดต่างๆ ก็สิ่ง ศาลหลักเมืองหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองจังหวัดนั้นนะคะคอยดูแลท่านอ่าดูแลคุณอยู่แล้วก็คุณมีเซนส์มีสัมผัสในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารต้องบอกอย่างนี้เลยคุณอาจจะเห็นภาพ เห็นเป็นนิมิต เห็นเป็นอ่าเกี่ยวข้องกับ สิ่งตรงนั้นมีอะไรอยู่แล้วคุณก็มีพญานาคคอยคุ้มครองนะคะอ่าอย่างคนอยู่ลำพูนนะคะลำพูนก็แม่จามเทวีเนาะอ่าอยู่อ่าอะไรนะ จังหวัดไหนๆอะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองจังหวัดเราจังหวัดนั้นผู้มีคุณจังหวัดนั้นกำลังคุ้มครองคุณอยู่ค่ะรวมไปถึงวิญญาณบรรพบุรุษ ไพ่ห้าเหรียญนะคะยังบ่งบอกเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์อดีตอดีตชาติต่างๆคุณอาจจะเคยเป็นลูกหลานท่านเช่นบางคนเป็นลูกหลานโนราบางคนเป็นลูกหลานผีฟ้านะคะอ่าบางคนเป็นลูกหลานพญานาคลูกหลานสายพญาครุฑนะคะก็มีความผูกพันเกี่ยวกับตรงนั้นนะคะทีนี้เรามาดูเลขตัวตัวเลขเนี่ยที่ขยาย อ่าหนึ่งเลยไพ่สองเหลืองค่ะเกจิอาจารย์ด้วยเนาะแม่ขอเพิ่มเติมไพ่หกแดงนะอ่ะไพ่ไพ่เก้าแดงค่ะเนี่ยพญานาคนะคะแล้วก็ไพ่ห้าขาวก็คือดวงวิญญาณเจ้าที่ต่างๆเสียสิทธิ์ที่อยู่ต่างต่างที่คุณไปกราบไหว้ท่านก็มาดูแลคุ้มครองบางคนอนครศรีธรรมราชก็ไข่เด็กว่าเจดีย์อะไรอย่างเงี้ยท้าวสุนารีนะคะอ่าท่อขุนผาเมืองขุนผาทิพย์อะไรอย่างเงี้ยคอยคุ้มครองคุณอยู่บางคนมีครูบาอาจารย์ที่สายแข็งมากบางคนก็เป็นหมอดูรับขันอันนี้ก็พูดก็ตามหน้าไพ่เนาะสิ่งเหล่านี้ที่คุณกราบไหว้อยู่ทุกๆวันดูแลคุณอยู่เพราะว่ามันเยอะมากไพ่ The World ขึ้นมาในตำแหน่งแรกอะคือเยอะจริงๆแต่โดดเด่นก็คือตามที่แม่พูดเนาะในช่วงนี้ ทีนี้คำพรที่คุณจะได้รับจากอ่า จากจากเขาเหล่านั้นหรือจากองค์องค์นั้นนะนะคะ หนึ่งเลยการคุ้มครองการดูแลเวลาคุณหลับหรือผลักคุณออกจากฝันไม่ฝันไม่ดีโชคลาภล่ะฮะไพ่เก้าอ่าคำพรคือโชคลาภนะคะไพ่สิบดาบพยานอันตรายต่างๆเนี่ยคุณมีวิญญาณหรือคุณมีบางสิ่งซัมติงที่เป็นวิญญาณทางดีคอยคุ้มครองคุณอยู่บางคนช่วงนี้อาจจะกรวดน้ำให้วิญญาณสัมภเวสีให้โอปติกะหรือให้อ่าเกี่ยวข้องกับครุฑเกี่ยวข้องกับพญานาคเกี่ยวข้องกับตายายเนี่ยคุ้มครองคุณอยู่คุณจะได้โชคเดินทางไปที่ไหนปลอดภัยรวมไปถึงในลักษณะคุณได้รับความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นเวลาขออะไรก็จะได้ง่ายๆแม้ว่าอาจจะได้ไม่เต็มที่แต่อย่างน้อยมันได้มาตลอดรวมไปถึงโชคลาภต่างๆและการเงินที่ไหลเวียนมากขึ้นนะคะแล้วก็การคุ้มครองคุณจากพยานอันตรายจากสิ่งที่ไม่ดีจากศาสตร์มืดต่างๆเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าช่วงนี้ไพ่มาแนะนำให้คุณนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาด้วยเพื่อเพิ่มพลังตัวของคุณเองด้วยเพื่อเพิ่มเซนส์เพื่อเพิ่มจิตสัมผัสของคุณด้วยนะคะ โอเคค่ะกองสุดท้ายนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ไหนท่านไหนคุ้มครองคุณอยู่นะคะแล้วก็ คุณได้รับคำพรนะคะยังไงนะคะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นนะคะโอเคขอเป็นตัวแทนคนที่เลือกกองน้องเอพริลค่ะ ใบแรกนะคะว้าว ถู The Star Judgment เส้นแรงจังเลย Ace of Pentacles Justice ไพ่ Major ออกมาเยอะมากแล้วก็ Two of Swords คนนี้เส้นแรงเส้นหนักเส้นแน่นนะคะเห็นผีแบบ feel แบบคนเห็นผีสัมผัสได้ โอเคมีทูเจ็ดแดง หกแดงแปดขาว ลูกหลานสายพญานาคลูกหลานสายลุ่มแม่น้ำต่างๆรวมไปถึงเทวทูตทูตสวรรค์บางคนอาจจะไม่ใช่ศาสนาพุทธหรือฮินดูอาจจะเป็นคริสต์บางคนได้รับพลัง something เกี่ยวข้องกับ sense การช่วยเหลือมนุษย์ คุณคือชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน มีคนเกิดวันพุธเสาร์อาทิตย์จันทร์พฤหัส มีพ่อแก่มีปู่ฤาษีที่คอยคุ้มครองมีผีปู่ผีย่าไพ่ Judgment ยังหมายถึงคุณมีเทวดาองค์หลักๆเช่นพระศิวะพระนารายณ์บางคนบูชาพระพรหม บางคนกลับไหว้พญานาคกับไหว้ครุฑนะคะแล้วก็มีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับ อ่าเรียกว่าเป็น Goddess เป็น God เป็น Goddess ที่ หลายๆคนไม่รู้แล้วคุณกราบไหว้บูชาอยู่นะคะบางคนบางคนก็ยังไหว้เทพีอาเทนาอโพไดส์นะคะหรือแม้กระทั่งอ่าไหว้สายอ่าฟาโรห์ด้วยอ่ะพลังงานตรงนี้เนี่ยไพ่เนี่ยที่แม่ตีเลยอ่ะเป็นพวกสายฟาโรห์นะคะเนี่ย เนี่ย แล้วคุณมี sense มีมีมีพลังงานที่ฝึกจิต มีสายสัมผัสบางสิ่งบางอย่าง บางครั้งเห็นตัวตนของคุณที่ไม่ใช่ตัวคุณเหมือนอารมณ์แบบอดีตชาติหรือเห็นภาพหลอนเห็นภาพไม่หลอนสิ เห็นภาพแวบเห็นภาพเป็นมอนิเตอร์นะคะ โอ้พลังงานแรงค่ะ แต่แน่ๆเลยตอนนี้คุณมีพลังงานของอ่าศาลหลักเมืองหรือแม้กระทั่งพลังงานที่เรียกว่าเทพที่เกี่ยวข้องกับการผดุงความยุติธรรมนะคะเจ้าพ่อกวนอูได้นะคะอ่าองค์พระนารายณ์ก็ได้ค่ะ องค์พระแม่อุมาเทวีพระแม่ทุรคาเทวีก็ได้ แต่ตอนนี้พลังของคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยอ่อนล้าอาจจะขาดการปฏิบัติหรือในลักษณะคุณรู้สึกว่าตัวตนของคุณนั้น passion ในการปฏิบัติบูชามันน้อยอาจจะเหนื่อยมากๆให้กลับมาไหว้นะคะคุณจะได้ sense จากสิ่งเหล่านั้นค่ะได้พลังงานกลับคืนมา คำพรที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกราบไหว้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่เลยคือโอกาสใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆ การเห็นมิติใหม่ๆสิบไม้เท้ายังหมายถึงในเรื่องของการงานการปลดหนี้นะคะ The High Priestess บางคนกราบไหว้ราชินีพระจันทร์กราบไหว้สิ่งที่เป็น dark dark หน่อย จริงๆมันกราบไหว้อะอันนี้คือเป็นพลังงานของจิตวิญญาณที่สูงมากเลยนะ คุณจะได้รับเสน่ห์ได้รับพรแห่งได้รับโอกาสการเงินการงานรวมไปถึง King of Swords ขึ้นมา ถ้าหากใครมีปัญหาเกี่ยวข้องกับศัตรู คุณจะได้รับชัยชนะแบบกระทันหันหรือแบบว่าได้ชัยชนะที่สมบูรณ์เป็น complete เพราะฉะนั้นกลับมาบูชากลับมาไหว้กลับมาปฏิบัตินั่งสมาธิสวดมนต์เถอะค่ะ บางคนแบบว่าอาจจะมีพลังงานของให้คุณแม่เรียกคุณแม่เรียกไม่ถูกนะแต่ถ้าถ้าในความเข้าใจของคุณแม่คือ คุณเป็นคนมีจิตวิญญาณอะสมมุติคุณหยิบจับอะไรอย่างเงี้ยคุณไหว้อะไรอะคุณไหว้ได้หมด แต่คุณชอบในเรื่องของเซนส์อาจจะเป็นพิธีกรรมไสยศาสตร์หรือความลี้ลับ คุณก็จะได้พลังงานครูบาอาจารย์ที่คอยสั่งสอนคุณนะดี แต่บางครั้งหากคุณละเลยหรือในลักษณะมีความแบบละหลวมต้องทำให้ดีมากกว่านี้คุณจะสำเร็จกับสิ่งที่คุณขอ จงรักษาสัจจะวาจาให้ดีค่ะสิ่งแห่งสิ่งที่คุณกราบไหว้กำลังเพ่งเล็งคุณอยู่ คุณคือลูกหลานพญานาคสายน้ำต่างๆรวมไปถึงคุณมีของดีของคุณอยู่แล้วที่ใครเขาไม่รู้ด้วยแม้กระทั่งคุณแม่แต่บอกเลยว่าของดีเหล่านั้นคุ้มครองคุณอย่างแน่นมากๆเลยค่ะโอเคค่ะอันนี้ต้องใช้วินัวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะขอบพระคุณการกดไลค์การกด subscribe การกดแชร์ให้กับแม่ค่ะสิ่งสำคัญเลยค่ะใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ nomsweetwitch ห้าหกสามห้าห้าหกค่ะลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ